กลุ่มอาการโรคทางเมตาบอลิกนะครับหรือว่าโรคอ้วนลงพุงพบว่าคนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นกลุ่มอาการโรคเนี้ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พบในหญิงมากกว่าชาย แล้วก็อุบัติการเพิ่มมากขึ้นตามอายุ สาเหตุที่ทางการแพทย์นะครับเรียกกลุ่มอาการโรคนี้ว่าโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะครับเป็นเพราะว่าอาจจะมีการเผาผลาญบางอย่างทางเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติไปปกติแล้วในเซลล์ของร่างกายคนเรานะครับจะมีการเผาผลาญพลังงานเพื่อนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการทำงานของเซลล์นั่นเองถ้ามีความผิดปกติไปเราก็เรียกว่ามีการผิดปกติทางเมตาบอลิซึมครับ โรคเมตาบอลิกซินโดรมนะครับสามารถนำมาสู่โรคเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดหลอดเลือดสมองตีบตันนะครับปวดข้อได้นิ่วถุงน้ำดีโรคมะเร็งบางอย่างโรคเบาหวานความดันไขมันต่อให้ผอมนะครับก็ยังสามารถเป็นโรคนี้ได้เนื่องจากว่าในคนที่ผอมเนี่ยอาจจะมีการเผาผลาญพลังงานหรือน้ำตาลไขมันที่ผิดปกติแล้วก็ได้คนกลุ่มนี้แม้ว่าไม่อ้วนแต่มีความผิดปกติในหลายๆอย่างเช่นน้ำตาลเริ่มขึ้นความดันเริ่มขึ้นหรือไขมันเริ่มสูงขึ้นก็ถือว่ามีความผิดปกติทางโรคนี้แล้วครับในคนที่อ้วนเนี่ยจะมีหลายๆคนนะครับเรียกว่าเป็นคนอ้วนที่แข็งแรงเราพบว่าในคนกลุ่มนี้นะครับแค่ร่างกายเขายังทนได้ถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกไม่นานนะครับโรคเบาหวานความดันไขมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคนอ้วนที่แข็งแรงเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงครับเป็นแค่ภาวะเปลี่ยนถ่ายก่อนจะมีโรคกลับเข้ามาเท่านั้นเองครับ ในเรื่องของความอ้วนนะครับทางการแพทย์เราเนี่ยแบ่งง่ายๆเป็นสองแบบครับคืออ้วนแบบผู้หญิงหรืออ้วนแบบผู้ชายอ้วนแบบผู้หญิงนะครับคือจะอ้วนมากที่สะโพกที่ก้นที่เอวมีการสะสมของไขมันใต้ชั้นผิวหนังที่มากเกินไปทำให้รูปร่างไม่สวยมักจะก่ออันตรายที่น้อยกว่าอ้วนในผู้ชายในขณะที่อ้วนแบบผู้ชายเนี่ยจะเป็นอ้วนในพุงฮะเรียกว่าเป็นแบบลูกแอปเปิลนั่นเองคือป่องตรงกลางอันแบบนี้ไม่ค่อยดีครับเพราะไขมันที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยเป็นตัวไม่ดีที่หลั่งสารเคมีหรือฮอร์โมนที่ส่งผลเสียต่อร่างกายทำให้การคุมน้ำตาลและไขมันแย่ลงนั่นเองแต่แล้วความแตกต่างกันของโรคอ้วนกับกลุ่มอาการเมตาบอลิกซินโดรมนะครับเราสามารถแยกได้ง่ายๆครับโรคอ้วนคือภาวะที่มีไขมันหรือน้ำหนักเกินกว่าปกติเราสามารถดูได้จากดัชนีมวลกายครับในขณะที่กลุ่มอาการเมตาบอลิกซินโดรมนั้นจะต้องมีข้อต่อไปนี้ห้าข้อครับ ข้อแรกคือการดูรอบเอวครับในผู้ชายนะครับรอบเอวเกิน เก้าสิบเซนติเมตรและในผู้หญิงรอบเอวเกิน แปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปก็ต้องระวังแล้วครับว่าจะมีกลุ่มอาการโรคอ้วนลงพุงครับ ข้อที่สองเป็นภาวะที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเกินปกติในคนปกตินะครับถ้ามางดน้ำงดอาหารมาเจาะเลือดน้ำตาลต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสำหรับคนที่พบว่าน้ำตาลสูงเกินหนึ่งร้อยเนี่ยอย่างแรกที่ต้องมาระวังคือการอดอาหารก่อนหน้ามาเจาะตรวจเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังนะครับจะต้องงดอาหารมาอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงโดยสามารถดื่มเฉพาะน้ำเปล่าได้เท่านั้นสำหรับคนที่อดอาหารมาครบแล้วนะครับและพบว่ายังสูงเกินร้อยอยู่ก็แปลว่าความจริงอาจจะมีพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมก่อนหน้านี้เป็นเวลายาวนานแล้วจนร่างกายเตือนตัวเองว่าทนไม่ไหวแล้วนะแล้วก็น้ำตาลสูงเกินไปครับ ข้อที่สามนะครับเป็นภาวะที่มีความดันโลหิตสูงเกินกว่าปกติครับตัวเลขตัดที่ความดันสูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดครับเรื่องของความดันสูงเนี่ยนะครับเป็นอาการความเสี่ยงอย่างหนึ่งของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดซึ่งเป็นผลมาจากการที่มีการควบคุมสมดุลของพลังงานน้ำตาลแล้วก็ความดันโลหิตที่ไม่ดีพอนั่นเองครับ ข้อสี่นะครับมีภาวะไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่สูงเกินไปคนทั่วๆไปนะครับจะมีระดับของไขมันไตรกลีเซอไรด์ไม่สูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆนะครับจะบ่งบอกถึงภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้มีโอกาสควบคุมเรื่องของไขมันและน้ำตาลทำให้เกิดภาวะเบาหวานและก่อให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือดทั่วร่างกายด้วยครับ ข้อห้านะครับมีระดับไขมัน เอช ดี แอล หรือไขมันคอเลสเตอรอลตัวดีที่ต่ำเกินไปในผู้ชายถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรในผู้หญิงถ้าเกิดต่ำกว่า สี่สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรถือว่ามีไขมันตัวดี เอช ดี แอล ที่ต่ำเกินไปก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางกลุ่มเมตาบอลิกซินโดรมเหมือนกันครับสำหรับ ห้า ข้อที่กล่าวไปนะครับใครมีตั้งแต่ สาม ข้อเป็นต้นไปถือว่ามีความเสี่ยงสูงแล้วครับต่อการเกิดโรคทางเมตาบอลิกซินโดรมครับ การรักษาโรคทางเมตาบอลิกซินโดรมนะครับมีหลักๆอยู่ สาม แบบครับคือการรักษาโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพคุมอาหารออกกำลังกายคุมน้ำหนักนั่นเองครับในข้อที่สองในคนที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะมากๆหรือมีโรคร่วมค่อนข้างเยอะอาจจะเริ่มด้วยการใช้ยาเป็นยาฉีดลดน้ำหนักครับต้องใช้โดยแพทย์นะครับแต่หาซื้อทั่วไปไม่ได้เพราะว่ายานี้มีผลข้างเคียงที่จำเป็นต้องดูอย่างต่อเนื่องการที่คนไข้ไปหาซื้อเองตามสถานที่ที่ไม่ใช่สถานที่บริการทางการแพทย์นะครับอาจจะต้องระมัดระวังผิดกฎหมายนะครับถ้าใช้อย่างไม่ระวังอาจจะเกิดผลข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์จากยาได้อย่างที่สามก็คือการผ่าตัดลดน้ำหนักในคนที่อ้วนมากๆสามารถทำการผ่าตัดรักษาได้คุณหมอก็จะพิจารณารับการผ่าตัดในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้คงต้องมีการประเมินกันในอีกหลายๆส่วนนะครับว่าคนไข้มีความพร้อมแค่ไหนในการจะรับการผ่าตัดกระเพาะแล้วที่สำคัญคือมีความจำเป็นแค่ไหนถือว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการลดน้ำหนักตัวแต่ข้อเสียคือหลังผ่าตัดกระเพาะไปเนี่ยจำเป็นต้องติดตามดูแลเรื่องของการดูดซึมของวิตามินต่างๆให้อยู่ในสมดุลที่ดีอยู่ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับยังไงก็ยังแนะนำว่าพื้นฐานในการคุมอาหารออกกำลังกายยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับและหลายๆคนนะครับก็ไม่ต้องใช้การผ่าตัดก็สามารถลดน้ำหนักได้ดีครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะครับ